สิ้นสุดการรอคอยสักทีเลยครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Reverse หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมกำลังจะเปิดตัวให้เราเนี่ยได้เล่นกันแล้วแบบ โอ บี ที เลยนะ ในวันนี้เลยนะครับเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดึกมากสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังรออยู่นะครับผมแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำห้าตัวละครที่คุณผู้ชมเนี่ยควรที่จะรีหาเป็นอย่างแรกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ในห้าตัวละครนี้สักตัวหนึ่งนะทีมเนี่ยอาจจะลำบากหรือว่าจะลงดันกับเพื่อนหรือว่าอะไรพวกนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรพลาดเลยนะก่อนมาชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือกับทางร้าน Easycard เนี่ยฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวแรกเนี่ยที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือเซนจูเรียนนะครับผมทางฝั่งของนางเนี่ยเก่งยังไงนะครับผมตัวนางเนี่ยเก่งขึ้นมาจาก skill เกจ ulti ของนางนั่นเองนะยิ่งถ้าเกิดว่าเกจเยอะมากเท่าไหร่นะครับจะยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆเลยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ควรรีหาในช่วงเริ่มต้นเลยนะครับผมแทบจะโกงทุกช่วงเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้นเกมหรือแม้กระทั่ง late game เลยเช่นกันนะอีกทั้งเนี่ยยังมีในส่วนเรื่องของ cri rate แล้วก็ cri damage ที่แรงมากๆเลยนะครับผมมันเยอะด้วยแหละสิ่งสำคัญที่สุดของตัวละครนี้เลยคือเน้นดองเกจ ulti ไว้นะครับเท่านั้นเลยนะจากนั้นเนี่ยจะใช้ ulti จริงๆเนี่ยก็ต่อเมื่อยามจำเป็นเท่านั้นนะครับไม่งั้นเนี่ยเกจ ulti มันจะเริ่มใหม่แล้วเราก็ต้องมานั่งเก็บเกจใหม่ทีเรื่อยๆนะอาจจะตีแบบเบาลงกว่านี้นิดนึงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคนที่จะเล่นตัวละครนี้เนี่ยพยายามอย่ากด ulti มากจนเกินไปนะส่วนข้อดีของตัวละครนี้ก็จะมีในส่วนของ skill ที่สองด้วยนะครับเป็นการโจมตีหมู่นะมันจะได้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้นให้จะยิ่งเก็บเกจ ulti ได้ไวขึ้นไปด้วยไงและตัวต่อไปตัวที่สองนะครับบีคอนบลูมผมเรียกสั้นๆว่าบูมแล้วกันนะไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับบูมเนี่ยเป็นตัวละครที่แทบจะต้องมีทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับผมตัวละครบูมตัวนี้เนี่ยจะต้องเล่นกับพวกแบบสถานะผิดปกติต่างๆนะครับมันจะมีในส่วนของ buff ผิดปกติด้วยมันจะทำให้ทางด้านของความสามารถของบูมเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับที่โกงๆแบบเห็นชัดๆเลยก็คือการ์ดเนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่าเราใส่การ์ดไปนะทางฝั่งของการ์ดนางเนี่ยจะมีในส่วนของการลดเกราะด้วยและถ้าเกิดว่าการ์ดเนี่ยไปถึงระดับสามดาวนะครับจะโดนลดเกราะแรงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฝั่งศัตรูเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมทางฝั่งของ ulti เนี่ยจะไม่ใช่ skill ulti หมู่นะครับแต่จะแลกมากับ damage ที่แรงมากๆถ้าเกิดศัตรูโดน ulti ของเราเข้าไปแล้วไม่ตายเนี่ยครับจะเป็นการโดนใบ้เพิ่มไปด้วยนะและในส่วนของตัวละครตัวไหนเนี่ยที่มันมีพวกสถานะกันใบ้หรือว่าการพวกติด debuff ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะโดนในส่วนของลดเกจ ulti ไปนะครับสำหรับ skill ulti ของตัวบลูมนะโอ้ถือว่าเป็นตัวละครที่โกงมากๆเลยครับใครที่ควรรีหาเนี่ยแนะนำได้เลยครับตัวนี้เป็นคำตอบและตัวต่อไปนะครับผมตัวที่สามนะก็คือเลกูลัสนั่นเองนะครับผมสายในการเล่นเนี่ยจะออกแนวเป็น sup ดี พี เอส มากกว่านะตัวนี้นะครับพูดถึงในเรื่อง skill นะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปเล่นในเกมแล้วเนี่ยเลกูลัสไม่ได้ตีนะครับในหนึ่ง turn เนี่ยในรอบต่อไปเนี่ยจะได้ cri rate เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเพราะว่าคินางเนี่ยจะค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับหรือจะไปเล่นเป็นพวก ดี พี เอส ก็ได้เหมือนกันก็เน้นใส่การ์ดแล้วก็กดการ์ดอะไรของนางไปอะเนาะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือนางจะมี skill ในส่วนของการตีหมู่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่า skill นี้เนี่ยติดคิจะเป็นการ์ดประเภทสองดาวขึ้นไปนะจะทำให้ลดเกรดศัตรูได้นะครับผมถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ควรรีหาเลยนะครับแต่ก็สู้พวก Sanctuary หรือว่าตัว Bloom ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่มีทางเลือกก็ลองเลือกตัวนี้ไปดูก็ได้ มาถึงตัวที่สี่แล้วนะครับผมตัวที่สี่เนี่ยก็คือ Medication Pocket นะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมนะผมเรียกว่า Pocket สั้นๆแล้วกันตัวฝั่งของ Pocket เนี่ยตัวละครนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ heal แล้วก็ support ได้ดีพอๆกับตัว Regulus เลยนะครับแน่นอนครับในเรื่องของการ support เนี่ย damage ค่อนข้างเบาอยู่แล้วนะครับเป็นหลักเลยถ้าเกิดว่า Pocket เนี่ย ulti นะครับผมจะมีส่วนของการ stun ด้วยนะครับส่วนหนึ่งเลยและสุดท้ายเนี่ยก็จะมีในส่วนของการ์ด debuff เนี่ยช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีมไปด้วยนะตัวนี้เนี่ย heal แรงมากครับควรต้องมีเลยนะหนึ่งตัวติดทีมไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราขาดตัว heal ไปเนี่ย damage ตัวละครที่เราทำได้หนักๆในทีมอาจจะตายไปได้นะครับผมไม่มีตัว heal คอยช่วยนะเพราะฉะนั้นใครที่ขาด heal นะครับแนะนำตัวนี้เลยช่วยทีมได้ดีมากและมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมหกดาวตัวนี้ก็คือ Eternity นั่นเองนะครับผมเป็นตัว damage ชั้นดีเลยนะถ้าพูดถึงในเรื่องของการ heal แล้วขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยครับอันนี้คือ heal ให้ตัวเองนะทางฝั่งของ Eternity เนี่ยก็คือในเรื่องของ ulti เลยนะครับเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ย skill จะเป็น ulti หมู่ใช่ไหมแล้วมันเนี่ยจะดูดเลือดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ทำได้ด้วยนะครับ skill ulti อันนี้นะประเด็นคือยิ่งมีศัตรูเยอะ damage หมู่ที่เราทำได้ก็ยิ่งเยอะขึ้นไปด้วยใช่ไหมแบบนี้เนี่ยเลือดมันจะเด้งขึ้นรัวๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยเป็นตัวตอนต้นเกมที่โหดอยู่แล้วด้วยครับเพราะว่ามันมี skill ดูดเลือดไงยิ่งทำ damage แรงยิ่งดูดเลือดได้แรงมากขึ้นด้วยตัวละครก็อยู่ turn นานมันก็ไม่ตายครับแต่แลกมากับข้อเสียเหมือนกันนะคือทุก skill เลยเนี่ยยกเว้น ulti อันนี้นะครับผมมันจะลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมันเป็นตัวละครที่เสี่ยงตายเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเรากดใช้ skill มั่วซั่วเนี่ยแล้วตัวละครเลือดเรามันเหลือน้อยแล้วอ่ะอาจจะตายเพราะ skill ตัวเองด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้นิดนึงแต่ถามว่าตัวต้นเกมมันโหดไหมก็โหดมากๆอยู่เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ